ทิ้งลงตรงนี้เลยแล้วกัน
พี่พี่หยุดเดี๋ยวนี้เก็บขยะขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
แล้วทำไมพี่ต้องเก็บอ่ะ เด็กเป็นเล็กมาสั่งเด็กโต ปิดเทอมแล้วพ่อพามาเที่ยวทะเล อืม กินชาสักหน่อย
อ้าวันนี้อากาศดีมาเที่ยวทะเลชักหน่อย โอ้ยขยะเต็มกาดไปหมดเลยเนี่ยทำยังไงดี
เอ้า หมดละ ไม่มีใครเห็นงั้นทิ้งลงตรงนี้เลยแล้วกัน ไปละ
เอ๊ะพี่คนนั้นทิ้งขยะลงชายหาดทำไมล่ะ ไปตักเตือนสักหน่อยดีกว่า พี่พี่หยุดเดี๋ยวนี้เก็บขยะขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
แล้วทำไมพี่ต้องเก็บอ่ะ เด็กเป็นเล็กมาสั่งเด็กโต
เฮ้ยไม่เก็บใช่ไหมงั้นหนูไปบอกพ่อดีกว่าป๊าคะตรงนู้นน่ะมีพี่เขาทิ้งขยะบนชายหาดด้วย
อ้าวแล้วจะให้ป๊าป๋าทำไงอะลูก
ไปบอกพี่ให้เก็บขยะทีค่ะ
อ่ะได้ได้ได้ไปไปไป อ้าว อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วใครทิ้งอ่ะ
คนนู้นค่ะ
อ้าวหนูมานี่สิ หนู อันนี้ขยะของหนูหรือเปล่า
เออไม่ใช่ครับ
อย่ามาโกหกลูกน้าบอกมาแล้ว
เออ
ใช่แล้ว
ทำไมทิ้งขยะเพ่นพ่านในที่สาธารณะอย่างนี้ล่ะลูก
ก็มันไม่มีถังขยะนี่ครับผมก็เลยทิ้งตรงนี้ไง
นี่หนูฟังน้านะดูไปรอบๆตรงนู้นสิ หนูเห็นไหมว่าขยะมันเพียบเลย
ครับ
แล้วหนูคิดว่าชายหาดเนี่ยที่มีขยะเนี้ยสวยไหม
ไม่ครับ
เออแล้วการที่เราทิ้งกันคนละชิ้นคนละอันอย่างเงี้ยมันจะทำให้ชายหาดสกปรกไหม
ทำครับ
แล้วหนูควรทำยังไงอ่ะ
ควรทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางครับ
อ่านั่นแหละอ่ะเก็บไปเก็บไป เออ
น้องขอบคุณนะที่มาเตือนพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
ส่วนขอบ ส่วนขอบคุณครับคุณนะ
เออดีแล้วเรามาเที่ยวกันเนี่ยสถานที่สาธารณะอย่างเงี้ยเราต้องช่วยกันดูแลความสะอาดเข้าใจไหม
ครับ ครับ
เออโอเคไปได้ทุกคนจำไว้นะครับเวลาเรามาเที่ยวสถานที่สาธารณะเนี่ยอย่าทิ้งขยะให้เพ่นพ่านนะครับทิ้งให้เป็นที่เป็นทางไม่อย่างนั้นแล้วก็มันจะสกปรกไม่สวยงามนะครับทรัพยากรธรรมชาติบ้านเราจะ โดนทำลายได้ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Kiddee Family นะครับบ๊ายบาย